เฮ้ยคุณผู้ชมครับตอนนี้ดูนี่ฮะ นี่ฮะผมเจอแล้วฮะแมลงขาบเฮ้ยตะขาบโอ้โหหาตั้งนาน2 วันกว่าจะเจอนะครับ
So if you don't know by now, then you should probably get familiar.
โอ้โห ดูครับเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆโอ้โหดูอย่างหลอนนะครับโอ้โห หาตั้งนานโอ้แล้วมันโอ้โหมัน โอ้มัน หน้าท่าเดินมันทุเรศมาก <laughs> ไม่ใช่ทุเรศดิขนลุกมากนะครับโอ้โห โอ้โห โอ้โหครับ ดูดิหาตั้งนานกว่าจะเจอฮะโอ้โห โอ้โห มาในที่สุดเราก็ได้มันมาครับกับแมลงขาบเอ้ยตะขาบ มาเดี๋ยวเราจะทำการจัดการมันเลยดีกว่าฮะไป จัดการมันครับแล้วก็เอามันไปเก็บ ใส่กรุไว้ <laughs> นะตีมัน มันน่าจะตีได้ทีละตัวนะตัวนี้ แมลงขาบของเรา มันน่าจะถึกมากนะผมเคยเห็น stat มันอยู่นะในกลุ่มเขาโพสต์กันแล้วเพราะ stat มันนี่แบบโอ้ถึกมาก มันตีทีละตัว แต่ attack rate ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่แต่ว่า ไม่ใช่ attack rate มันอะสูงแต่ speed มันไม่ค่อยเร็วมากพูดผิด โอ้แต่ก็ได้อู้เอาเรื่องอยู่นะ ถือว่าเก่งกว่าทุกตัวเลยที่เราเคยฆ่ามานะดูดิปกติเนี่ยมดของเราต้องเหลือประมาณ24ตัว23 22ตัวโดยประมาณแต่นี่โอ้โห มดตายไปนี่6-7ตัวแล้ว8ตัวแล้วเนี่ย7ตัวมดตายไป8ตัว เฮ้ยอย่ากดผิดนะเว้ยไปกด Q นี่ฮาเลยนะแคปเลยฮะมับ เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเรามา <laughs> รอดูตอนที่แคปเสร็จนะว่ามันจะเป็นยังไง ไปฮะ ตอนนี้ก็รอเวลาที่มันแคปอยู่ฮะอ่ะ ไม่นานครับผมนาทีนึงแป๊บเดียวเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีนึงตอนแคปเสร็จไป ตอนนี้ตะขาบของเราก็แคปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ฮะโอ้โหเดี๋ยวเรามาดู stat กันมามันอ่านว่า centipede เหรอ centi เอ้ยไม่รู้ว่ะ <laughs> ผมเคยไปถามน้องในกลุ่มแล้วว่ามันอ่านว่ายังไงนะแต่ผมก็จำไม่ได้ centipede centipede น่าจะประมาณนั้นแหละ นะไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะก็น่าจะแปลว่าตะขาบแหละเนาะ centipede เดี๋ยวเรามาดู stat มันดีกว่าดูตรงไหนวะนี่ไงนี่ไง collection นี่อุ้ยเป็นตัวนี้เหรอระดับ rare เฮ้ยระดับ rare เหมือนกันน่ะผมนึกว่ามันจะเป็นแบบ super rare นะ เฮ้ยแสดงว่ายังมีอีก1 2 3แสดงว่าตัวนี้น่าจะเป็น ผีเสื้อแน่เลยอันนี้น่าจะเป็นผีเสื้อแบบไม่ special แน่เลยผมว่าล็อกนี้นะ เพราะว่าเนี่ยเห็นไหม special เอ้ยผีเสื้อเนี่ยตรงเนี้ยเป็นผีเสื้อเห็นไหม แสดงว่าล็อกนี้เพราะว่าทุกตัวเนี่ยมันตรงกันหมดเลยเนี่ย Christmas spider ก็จะเป็นเนี่ยเห็นไหมมันตรงกันหมดเลยเนี่ยแค่มันเป็นตัว special แค่นั้นเอง เนี่ย โอ้แสดงว่าแมงป่องก็จะมี special ด้วยเอ้ยไม่ใช่ตะขาบผมชอบพูดผิดเดี๋ยวเรามาดู stat ของมันนี่ฮะ stat ของมัน healing ก็ค่อนข้างที่จะถึกอยู่นะ แต่จะมีตัวที่ถึกกว่านี้อยู่ก็คือน่าจะเป็นตัวอะไรวะ ไอ้ ด้วงกวางน่าจะถึกกว่านี้แล้วก็ attack rate โอ้ถือว่า ดีเลยแหละดีเลยแหละแต่ speed ต่ำเกินไปผมว่า ลักษณะการใช้งานของเจ้านี่ น่าจะเหมือนกันกับ Hornet นะฮะ เหมือนกันกับ Hornet เฮ้ยเดี๋ยวผม summon เลยดีกว่าเผื่อได้อีกตัวหนึ่ง อ่ะลักษณะการใช้งานของตัวนี้คือความสามารถของมันนะผมว่าน่าจะมันเหมือนกับ Hornet นะซึ่ง โจมตีแรงแต่ไม่เร็วนึกออกไหม แต่เรายังไม่ได้เอาไปใช้งานจริงอ่ะเรายังไม่รู้ว่ามันจะโจมตีในลักษณะแบบไหนได้นะฮะเดี๋ยวมาดูอีก นะซึ่งจากที่เราสังเกตตอนที่เราเอามดฆ่านะ มันก็คือมันจะกัดกินมดทีละตัวแสดงว่ามันจะเป็นตัวที่โจมตีทีละครั้งทีละครั้ง นะ มันพุ่งใส่ได้ไหมปกติแล้วเนี่ยแมลงตัวอื่นมันจะมีท่าแรกคือท่าพุ่งใส่แล้วค่อยไปกัดคือมันพุ่งใส่เนี่ย มันจะแรงกว่า ปกตินะคือเจ้าผึ้งเนี่ยเวลาพุ่งใส่กับอะไรมันจะแรงปกติแต่เวลายืนกัดปกติแล้วเนี่ยมันก็จะค่อยๆลดค่อยๆลดโอ้ยยุงแต่ว่าผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะพุ่งใส่แล้วยืนบวกอ่ะ สามารถยืนบวกได้นานๆกว่าตัวอื่นๆนะแต่ว่า speed มันค่อนข้างน้อย <coughs> ก็เป็น แมลงที่เอาไว้สู้กับแมลงด้วยกันนะไม่ใช่แมลงที่เอาไว้กำจัดมดเหมือน ในพวกเนี้ย special พวกเนี้ย มันจะเอาไว้แบบสู้กับมดก็ได้สู้กับแมลงด้วยกันก็พอฟัดฟอเหวี่ยงแต่ว่าเลือดมันก็ไม่เยอะนึกออกไหมคือถ้ามันยืนบวกกันกับแมลงที่ถึกๆอ่ะพวกนี้อาจจะแพ้ได้หรือมันอาจจะฆ่าไม่ตายเลยนะฮะแต่ตัวนี้ก็จะเป็นแบบถูกสร้างขึ้นมาให้เป็นตัวที่กำจัดมดและค่อนข้างที่จะถึกหน่อยเวลาสู้กับแมลงด้วยกันก็จะสู้ไม่ค่อยได้นะฮะนะแต่ว่าไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ถูกสร้างขึ้นมาให้ฆ่าแมลง ที่แบบถึกๆโดยเฉพาะนะผมว่าเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่เอามาล้มไอ้พวกนี้เนี่ยเห็นไหม เนี่ย เลือดมันเยอะก็จริงแต่ดูโจมตีไอ้นี่ดิมันแรงว่ะ มันมีใครโจมตีแรงเท่านี้ไม่มีแล้วก็เลือดนี่น่าจะเท่าไอ้ตัวนี้ไหมเท่าแมงตดไหม เลือดเยอะกว่าเอ้ยพอๆกันพอๆกันแสดงว่ามันต้องเป็นตัวที่ถึกมากๆเลยแหละ นะถึกเท่าแมลงตด โจมตี เท่าแมลงปอไหมอ๋อไม่เท่าไม่เท่าไม่เท่าแต่ว่าโหเป็นตัวที่สมดุลมากอ่ะ คือเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะสมดุลอ่ะ เดี๋ยวพูดมากเราลองเอาไปใช้งานดีกว่านะเรามีตัวไหน1ดาวตอนนี้เนี่ยตอนนี้เดี๋ยวหาตัว1ดาวสักตัวหนึ่งแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวขอไปจับไอ้ตัวนี้ก่อนนะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งไป เอาละโอเคเมื่อกี้เราก็ได้ไปจับแมลงมานะฮะแมลงที่เราจับมาได้นะฮะก็มีนี่แมลง1ดาวนะที่เราจับมาได้มี mantis นะครับแล้วก็มี rhinoceros นะฮะแล้วก็ tiger bee นะครับ3ตัวนี้พอดีเลยนะฮะตัวนี้ก็ระดับ เรียงกันเลยนะ common uncommon แล้วก็ rare โอเคเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยว่าเจ้า นั่นแหละ centipede เนี่ย ว่ามันจะโหดสักแค่ไหนนะครับผมนะ เราก็สลับแมลงก่อนครับ สลับแมลงก่อน สลับแมลงก่อนฮะ <coughs> คราวนี้ก็ อ่ะเดี๋ยวจัดเสร็จแล้วเราตัดไปอีกทีนึงแล้วกันจะได้ไม่ ชักช้านะฮะไป อ่ะมาตอนนี้ผมจัดแมลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะผมเอา centipede นี่ไว้ข้างบนก็คือไอ้แมลงขาบของเราเนี่ยไว้ข้างบนนะฮะแล้วก็เอาตัวอื่นๆไว้ข้างล่างนะฮะ แล้วคราวนี้เราจะเป็นคนบังคับตัวอื่นๆนะครับผม คือตะขาบเนี่ยปล่อยให้มัน auto ไปครับเราจะเป็นคนบังคับแมลงตัวอื่นๆของเรานะฮะ อันนี้เราก็กินต้นไม้ก่อนครับผมตาม step กินต้นไม้แล้วก็เฮ้ยมันค่อนข้างเร็วนะโจมตีค่อนข้างเร็วนะ โอเคเราสั่งมันกลับไปก่อนครับเราสั่งมดของเรากลับไปก่อนฮะ โอเคคราวนี้ก็ เอา mantis ดีกว่าออกมาสู้ก่อนนะ มาบจัดการ เห็นกันแล้วครับ ยังไง ยังไง ตะขาบไม่มีท่าพุ่งโจมตีครับ หรือว่ามันใกล้อะโอ้แรงมากนะโอ้แรงมากอะผมว่าเอา Tiger Bee ใส่ก็น่าจะไม่รอดเหมือนกันอะ ดูฮะเฮ้ยทำไมมันไม่เจอกันอะ เขาพุ่งไม่มีท่าพุ่งโจมตีเหมือนตัวอื่นว่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เหมือนมันพุ่งมานะแต่มันไม่ทำ damage มันต้องมาหยุดก่อนแล้วกัดมันถึงจะทำ damage ว่ะ โอเคประมาณนี้นะ ก็ถือว่า ไอ้ตะขาบเนี่ยไม่มีท่าพุ่งโจมตีนะสรุปเลยนะผมจากที่ผมเห็นนะ มันต้องพุ่งเข้าไปก่อนแล้วค่อยกัดรัวๆนะนี่จะน่าจะเป็นความสามารถในการใช้งานของมันนะฮะก็คือตัวอื่นเนี่ยมันจะพุ่งเข้าไปโจมตีแล้ว damage จะแรงแล้วพอกัด damage มันจะเบาแต่ตัวนี้คือพุ่งเข้าไปแล้วกัดเรื่อยๆแล้วกัดแรงครับโอเค เดี๋ยวเราเริ่มใหม่ครับผมเพราะว่าเลือดมันลดเยอะเกินไปแล้ว โอเคตอนนี้เรากำจัดมดกับต้นไม้กินแมลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮ้ยมึงจะตามไปฆ่าถึงนู่นไม่ได้กลับมาก่อน โอเคคราวนี้เราจะให้มันสู้กับ <coughs> ด้วงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้2ตัวนี้เนี่ยคือแบบมวยถูกคู่เลยแหละนะเป็นตัวระดับแรเหมือนกันเราจะดูกันว่าเฮ้ยโอ้โหแต่มันตีแรงเหมือนกันนะ เฮ้ยมันด้วงนี่มันตีตะขาบแรงเหมือนกันนะดูดิ โชว์โอ้โหดูดิ เฮ้ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะอยู่อ่ะใครจะอยู่ใครจะไปเอาดิ โชว์เฮ้ยหรือมันจะสู้ด้วงไม่ได้วะเป็นไปได้ยังไง เฮ้ยหรือด้วงมันจะถึกเกินไปวะ โชว์เฮ้ยผมว่าสู้ด้วงไม่ได้อย่างนี้เฮ้ยมันแพ้ทางด้วงเปล่า เฮ้ยผมว่ามันแพ้ทางด้วงแน่เลย โชว์เฮ้ย สู้ด้วงไม่ได้ เอาอีกทีนึง โชว์เฮ้ย สู้ด้วงไม่ได้ว่ะ เฮ้ยสู้ด้วงไม่ได้ว่ะ แบบนี้ยังไงดีเนี่ย เดี๋ยวลองให้มันสู้กับแมลงตด2ดาวดูไหม แมลงตด <coughs> ดาวเดียวผมผสมไปแล้วอ่ะผมลืมเดี๋ยวลองให้มันสู้กับแมลงตด2ดาวเฮ้ยแมนทิส2ดาว ลองสู้กับแมลงตด2ดาวกับแมนทิส2ดาวดูนะเดี๋ยวสลับเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งครับไป มาฮะตอนนี้ก็เคลียร์สถานที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้มันสู้กับแมลงตด2ดาวลองดูนะว่า มันจะ ไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่าเบบี้ไปลุยฮะ เพราะว่าเราไม่มี1ดาวไงแต่ว่าแมลงตดนี่น่าจะไม่ถึกเท่าเฮ้ยทำไมมันโดน damage แรงจังเลยอ่ะ เฮ้ยหรือว่ามันเป็นแค่ไม่เกี่ยวถ้ามันเป็นแค่1ดาว มันก็ไม่น่าเกี่ยวนะเพราะว่าเมื่อกี้เราก็สู้กับ ด้วง1ดาวเฮ้ยสู้แมงตดไม่ได้ เฮ้ยหรือมันจะแพ้ทางไอ้พวกถึกๆวะ เฮ้ยตอนแรกผมคิดว่ามันจะเป็นตัวที่แบบมาสู้กับพวกถึกๆได้นะ เฮ้ยมันโดนแรงเกินไปแล้วผมว่า หรือมันไม่น่าเกี่ยวนะถ้ามัน1ดาว เฮ้ยเราต้องหาแมลงตด1ดาวมาสู้แล้วอย่างนี้ถึงจะรู้ผล เฮ้ย หรือว่า1ดาวมันอาจจะแบบ ทำงานได้ไม่เต็มที่หรือเปล่าหรือมันต้องแบบ3ดาว4ดาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเฮ้ย ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ อ่ะเมื่อกี้ผมว่ามันไม่ใช่ละมันแปลกๆเดี๋ยวผมจะลองอีกแบบหนึ่งดูคือผมจะให้มันไปโจมตีอยู่ในหลุมเขาเนี่ยหรือมันอาจจะเก่งในหลุมวะเหมือนตัวอื่นๆน่ะเหมือนบางตัวที่เก่งในหลุมอ่ะตัวไหนวะที่เก่งในหลุมผมก็จำไม่ได้ แบบไอ้ ผึ้งพวกเนี้ย ผึ้งยักษ์เนี่ยแตนยักษ์เนี่ยมันเก่ง บนหลุมใช่ไหม ไอ้ตัวนี้อาจจะลงมาในหลุมนี่อ่อนมากไอ้ตัวนี้อาจจะเป็นเหมือนกันแต่สลับกันแค่นั้นเองต้องลองครับเราต้องลองฮะเราเคลียร์ให้หมดเลย นะไอ้ตัวนี้อาจจะเหมือนกัน คือ ในหลุมนี่เก่งมากแต่ว่าข้างนอกนี่คือแบบโอ้โหหลอยถ้วยอะไรอย่างนี้มาเรามาพิสูจน์กันดีกว่าว่ามันจะเป็นตามที่ผม สันนิษฐานจริงหรือเปล่า เฮ้ยเอาไหมเดี๋ยวเคลียร์เสร็จเดี๋ยวไปเจอกันครับไป โอเค ตอนนี้ผมก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเก่งในหลุมเหมือนที่ผมคิดไว้หรือเปล่า ผมว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นแน่เลย เพราะว่า stat มันดีมาก แต่ว่าทำไมมันสู้อะไรไม่ได้เลยอะมาลองดูกับตัวแรกก่อนครับ นี่คู่ปรับนะฮะ ที่มันสู้ไม่ได้ตอนอยู่ข้างบนนะ เดี๋ยวมาลองดูตอนอยู่ข้างล่าง อ้าว อ้าว โชว์ก็ยังโดน damage แรงอยู่นะ แต่ผมยังไม่เห็นความต่าง โชว์ไปอีกดอก เฮ้ย ในหลุมก็จะไม่เก่งเหรอ เหมือนเดิมเลยครับ เฮ้ย เหมือนเดิมเลยอะ หรือมันอาจจะสู้ไอ้ตัวนี้ไม่ได้ หรือเปล่า มันไม่ต่างเลยครับคุณผู้ชม เอาใหม่ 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 ลองเอาตัวอื่น ลองเอาตัวอื่น เฮ้ย เมื่อกี้เนี่ย เราได้ทดสอบแล้ว มันก็ไม่ต่างกับข้างบนเลยอะ หรือมันจะไม่ หรือมันจะเป็นแบบนั้นวะ มันเป็นแบบนั้นอยู่แล้วเหรอ หรือมันยังไงกันแน่เนี่ย ลองแมงตดดู คือถ้าเอา Mantis กับ Tiger Bee มาสู้ยังไงมันก็แพ้อยู่แล้วครับผม ผมก็เลยอยากเห็นความต่างอะ น่ะ ผมว่าเหมือนเดิมอะ เหมือนเดิมแน่เลย ยังไง ผมว่ามัน เฮ้ย แต่ว่าคราวนี้เหมือนจะดีขึ้นนะ เหมือนจะดีขึ้นกว่ารอบที่แล้ว แต่ผมเสียดายผมไม่มีแมงตดดาวเดียว ปูด ผมว่าแน่นอน แมงตดชนะแน่นอน โอเค เดี๋ยว แต่มันไม่ต่างเลยนะ ผมว่าแมงตดยังไงก็ชนะ เนาะนึกออกไหม เนี่ย ดูดิ ไป พอครับ เรารู้ผลแล้ว มันตดใส่อีก2ทีก็ตายแล้ว แต่ไอ้นี่กัด โอ้โห นานเลยกว่าจะตาย ตัวเองตายก่อนอ่ะ ผมสรุปเลยนะ ว่า ไอ้ตัวใหม่เนี่ย แมลงตะขาบเนี่ย มัน ไม่รู้ว่ะ ตอนนี้ผมมีดาวเดียวอยู่ ผมยังไม่อยากสรุปอะไรแล้วกัน แต่ผมดู stat มันแล้วเนี่ย มัน stat มันดีนะ แล้วก็สู้กับ Mantis สู้กับ Tiger Bee เนี่ย มันก็ชนะ มันน่าจะต้องชนะอยู่แล้ว เพราะว่ามันระดับ rare แล้วเป็นแมลงโจมตี แมลงด้วยกัน ไม่ใช่แมลงที่เอาไว้กำจัดมด หรือเอาไว้แท้งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เพราะว่าเอาไว้ถ้าจะเอาไว้แท้งอ่ะ มันก็ไม่ค่อยจะถึกเลยอ่ะ เนี่ย เลือดมันไม่เต็มอ่ะ นะ แล้วก็โจมตีมันก็เต็มอ่ะ แต่ speed มันต่ำมาก แต่ผมดูแล้วเนี่ย มันตีค่อนข้างที่จะเร็วนะ หรือว่าเป็น speed ในการเล็งวะ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็น speed ในการเล็งอ่ะ มันต่ำ คือมันเล็งนาน แต่ว่าเวลา ไม่รู้ว่ะ อันนี้เดี๋ยวขอเอาไว้ก่อนนะฮะ ยังไม่สรุปแล้วกันว่ามันเป็นยังไง เพราะผมยังไม่เห็นความสามารถของมันเลย ไม่ว่าจะสู้บนหลุมหรือข้างล่างมันก็ยังเหมือนเดิม เดี๋ยวผมขอทำให้มันเป็น3ดาว4ดาวอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาทดสอบกันอีกทีนึงแล้วกันว่ามันจะแข็งแกร่งเหมือนที่เป็นแมลงตัวใหม่หรือเปล่า มันจะแบบว่า ให้เราแมลงตัวใหม่แบบออกมาแล้วแบบเก้อหรือเปล่าเหมือนไอตัวอะไรวะ เหมือนพวกแมงปออะไรเงี้ยที่แบบโอ้โหหายากแทบตายแต่พอได้มาแล้วแบบ ใช้งานจริงไม่ได้โอเคเดี๋ยวเราเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับในสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามรับชมวิดีโอใหม่ของช่องเราตอนนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะแล้วไปเจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบาย